ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอดีผมสั่งซื้อไอ้ ถาดสแตนเลสนะ มาใส่หมูปิ้งนะครับ สั่งซื้อมาสามใบนะ เขาจะเขียนเลขสามไว้เนี่ยสามใบ นะครับ พร้อมฝาปิดนะครับ ดูสภาพการส่งมาก็ ดูจากภายนอกก็ น่าจะเรียบร้อยดีนะ ผมเอามือกดๆดูไม่ไม่มีรอยยุบนะ แต่ผมจะเปิดดูนะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เรามาแกะกันนะครับ อ่า นับฝาก่อน ฝาสามฝา โอเคนะฮะ ฝาสามฝาครบ อ่า ฝาไม่แตก นะ มี ดูซิว่ามีรอยแตกไหม ไม่แตกนะฮะ ฝานี่ไม่ใช่ฝาสูญญากาศนะครับ ก็คือเป็นฝา คลิปธรรมดานะ เป็นคลิปล็อกธรรมดานะ ไม่ใช่สูญญากาศนะครับ แต่ที่ซื้อมานี่เป็นเพราะตัวนี้นะฮะ ถาดสแตนเลส นะ ดูจากข้างล่างก่อน อ่า ไม่ยุบนะ อ่า มีรอยยุบนิดหน่อย อ่า นี่ครับ นะ นิดนึงนะ นิดนึง นะ แล้วก็มีรอยยุบด้านข้าง เนี่ย เนี่ย เป็นแนวเห็นไหม เป็นแนว เป็นแนว นะ นิดหน่อย นิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อย นะ อ่า ยุบด้านข้างนิดหน่อย นะ นะ เนี่ย มีรอยยุบ อาจจะมีการกระแทกมานะ เป็นสันเห็นไหมฮะ มีรอยยุบนะครับ มีรอยยุบ เนี่ย รอยยุบตาม ตามขอบด้านข้างเนี่ย เห็นได้ชัด นะครับ นะ โอเค อ่ะ ยังพอใช้ได้นะ ยังพอใช้ได้ แต่มีรอยยุบนะครับ เอาให้ดูแล้วว่ามีรอยยุบ ดูถาดที่สอง อ่า ถาดแรกดูไปแล้วนะ ถาดแรกอยู่ข้างล่าง อ่ะ ดูไล่จากข้างบนแล้วกัน อ่า โอเค อ่า มีรอยยุบเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม คือเวลามันยุบมันกระแทกถึงกันหมด เพราะว่าเขาวางแนบติดกันนะฮะ เนี่ย ดูขอบก่อน นะ ด้านบนนี่ก้นโอเค มาสมบูรณ์ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนสุดนะ โอเค ผ่านไปหนึ่งถาดนะครับ ถ้ามันพอใช้ได้คือเราจะเอาไว้ใช้เราจะไม่เคลมนะ เนี่ย มีรอยยุบเห็นไหม เพราะว่าถาดมันติดกัน รอยยุบมันจะเกิดขึ้นนะ รอยยุบ อ่า เป็นถาดสแตนเลสนะครับ โอเค ใช้ได้นะฮะ อ่าก็มีแต่ตัวนี้นะฮะที่มีรอยกระแทกยุบที่มุม นะตรงนี้ นิดหน่อยนะนิดหน่อย นะไม่ได้ทะลุนะ เราสามารถที่จะ พูดง่ายเอาค้อนหรืออะไรตอกๆเข้าไปมันก็จะใช้งานได้ปกตินะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่ก็มีติงเรื่องรอยยุบอยู่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะ อันนี้ก็มาดูว่าฝาเวลาเราใส่ฝาเข้าไปเนี่ย มันเป็นไง นะมันพอดีไหม อ่าโอเคนะฝาจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ นะ ผมจะเอามาใส่หมูปิ้งนะฮะ อ่าเป็นใส่หมูปิ้งเพื่อที่จะใช้ กับไม้เบอร์เจ็ดนะ ไม้เสียบหมูปิ้งเบอร์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้เบอร์เจ็ดให้ดูนะ อ่ะ ตัวนี้เป็นไม้เบอร์เจ็ดนะเดี๋ยวเราวาง วางเทียบให้ดูเห็นไหมฮะ นะความสูงของไม้คือความยาวของไม้อยู่ประมาณนี้ มันก็จะใส่ได้นะครับนะแต่ถ้า ใช้ดีเพราะว่าก้นมันเอ่อ เดี๋ยวจะเอาถาดที่ยังไม่ได้ปิดฝา เห็นไหมฮะก้นมันไม่ได้ตรงนะฮะมันเฉียงนะ ถาดมันเฉียงเวลาเราวางไม้เข้าไป นะ เห็นไหมฮะมันจะกิน อ่าสามารถวางได้ก็จริงแต่มันจะไม่สามารถวางถึงก้นได้ นะครับต้องเอียงนิดหน่อยอย่างนี้ถึงจะวางได้นะสลับไปมาสลับไปมาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นไปได้ เปลี่ยนจากไซส์ไม้เบอร์เจ็ดมาเป็นเบอร์หกน่าจะ work กว่า นะ วางสลับไปมาอย่างนี้ได้เลย ถ้าเป็นไม้เบอร์หกนะ เบอร์หกนะครับ รู้สึกว่าไม้เบอร์เจ็ดมันจะดูยาวเกินไปแต่ว่าที่ผมเทียบไซส์คือ ด้านบนเนี่ยเท่ากับไม้เบอร์เจ็ดพอดีแต่เวลาก้นเขาไม่ได้ตัดตัดตัดฉากลงไปนะไม่ได้ทิ้งดิ่งนะ มันเป็นแบบมนๆข้างล่างมันเลยใส่ไม่ถึงนะครับใส่ไม่ถึงเนี่ยผมพยายามกดไม้ให้ดูนะข้างล่างจะใส่ไม่ถึงนะครับใส่ไม่ถึงเห็นไหมเอามือสามารถเอามือสอดได้ ใส่ไม่ถึงนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องใช้ไม้เบอร์หกนะ รู้สึกว่าไม้เบอร์เจ็ดนี่ ต้องขายหมูสิบบาทหรือเปล่า นะอันละสิบบาท ถ้าเป็นไม้เบอร์หกมันก็จะเล็กลงมา ก็จะขายไม้ห้าบาทได้เดี๋ยวลองไปดูไม้เบอร์หกมานะ นะ โอเคนะฮะปากนี่คือไม้เบอร์เจ็ดได้ แต่ตรงก้นเนี่ยต้องเป็นไม้เบอร์เบอร์หกนะให้มันสั้นลงมาหน่อย นะครับ โอเคนะฮะ สำหรับเพื่อนที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับนะ สั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ตะกร้าไว้ให้ดูนะฮะ นะครับ จะได้ใช้งานได้นะ ตามที่เราต้องการนะ อันนี้มันเหมือนว่าผมเอามาเทสให้ดู ว่าเวลาเราใช้งานจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ฝาก เพื่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ